ไม่ได้เล่นอยู่ที่ Kingdom ดูไว้เป็นยังไง ถ้าเกิดสมมติว่าได้เห็นดูไว้แตกกันละ โอเคกราบสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี คุณผู้ชมทางบ้านทาง YouTube ทุกคนนะครับผมกราบสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทาง YouTube Channel หรือว่าจะเป็น Facebook หรือว่าจะเป็น Nemo ทุกคนนะครับผมกราบสวัสดีนะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับอยู่กับผม Edwin กับช่อง Edwin Official นะครับผมนะฮะกับรายการที่มีชื่อว่า Chen News นั่นเองนะครับผมนะฮะ หลังจากที่เราไม่ได้ พูดคุยเฉินนิวกันมาสักพักหนึ่งนะครับก็ไม่ได้อัปเดตกันเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าพอดีมันมีปัญหาของเซิร์ฟเวอร์ด้วยซึ่งถ้าเกิดหลายๆคนที่ยังไม่รู้คือว่าตอนนี้ เราเนี่ยไม่ได้เล่นอยู่ที่ Kingdom แล้วนะครับเนื่องจากว่าเรามีปัญหาเซิร์ฟเวอร์เกิดขึ้นนะครับทำให้เราเนี่ยไม่ได้เล่นกันต่อใน เซิร์ฟเวอร์ Kingdom นะครับแต่ว่ามันก็ทำให้เรากำเนิดนะครับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่เป็นของพวกเราเองแบบตามถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ทำให้มันเป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นและ ผมคิดว่ามันน่าจะ ระบบมันน่าจะดีกว่าเดิมนะครับที่มีชื่อว่า What City นั่นเองนะครับผมจากที่หลายๆคนทราบกันหรือว่าบางคนยังไม่ทราบนี่ก็ต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับนะฮะเลยทำให้เฉินนิวของเราเนี่ยมันถูกเว้นการออกอากาศมาสักพักหนึ่งนะครับจนตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นฤกษ์งามยามดีแล้วนะฮะเป็นไง ไอ้เหี้ยกูคิดว่างานบวชป่ะ นะครับเราก็เลยกลับมาอัดเฉินนิวกันนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมเลยคุยว่าผมจะไม่เป็นการย้อนอดีตแหละแต่เราจะเป็นการอัปเดต ปัจจุบันว่าตอนนี้อาเฉินเป็นยังไงนะครับแล้วก็ดูไว้เป็นยังไงและความรักของอาเฉินตอนนี้เป็นยังไงและ story ตอนนี้ที่กำลังดำเนินอยู่มันมีอะไรบ้างนะครับผมเป็นไง ลุ้นๆแล้วลุ้นๆเลยป่ะนะครับผมอย่างแรกอันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่า ในระหว่างที่ไม่ได้อัดเฉินนิวมาก่อนแล้วเนี่ยมันจะมี story เป็น story ผมอยาก จะ present มากอันนี้คือเป็น story เกี่ยวกับเพื่อนที่ผมอยากจะ present ว่าเฮ้ย อยากจะให้หลายๆคนหรือคนดูเห็นว่าเอ้ยถ้าเกิดสมมติว่าเขาได้เห็นมุมมองของ ดูไว้ถ้าเกิดได้เห็นดูไว้หลายๆคนคิดว่าเฮ้ยทำไมดูไว้มันดูแบบมันดูกลมเกลียวมันดูอะไรกันผมเลยอยากจะลองนำเสนอว่าถ้าเกิดสมมติว่าได้เห็นดูไว้แตกกันล่ะมันจะเป็นยังไงเป็นเหมือนกับว่าถ้าเพื่อนผิดใจกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงผมพยายามจะนำเสนอ แง่คิดหรืออะไรที่มันใส่ลงไปในนั้นนะครับก็เป็น story ของเฉินกับหลงเนี่ยที่ตีกันนะครับเนื่องจากว่าคือเหมือนกับว่าตอนนั้นน่ะ เฉินเนี่ยที่จากที่คนดูทราบกันเนี่ยก็คือเฉินเนี่ยโดนปล้นนะครับและที่เฉินเข้าใจว่าเป็นพวกแก๊งดอมไอ้เปียกอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนปล้นนะครับแต่ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยคือไอ้หลงเนี่ยแหละไอ้หลงหน้าลิงเนี่ยแก๊งพี่น้องหน้าลิงเนี่ยมันเป็นคนปล้นแต่ว่าในวันนั้นน่ะมันไม่ได้บอก มันปล่อยให้เฉินคิดว่าอ๋อไอ้เหี้ยมันโดนปล้นก็เลยไปล้างแค้นไอ้เฉินเลยไปล้างแค้นนะครับไปเอาพวก ดอมหรือว่าเปียกหรือว่าพวกอาตู้บุญเรืองแก๊งที่เป็นแก๊ง4คนแก๊ง4คนเขาแต่ซึ่งบุญเรืองคุยว่าเอ้ยผมอยู่ดูไว้ผมยุ่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งบุญเรืองก็เลยไม่ได้เข้ามายุ่งนะครับเลยทำให้ วันนั้นก็เลยเป็นเรื่องใหญ่นะครับอาตู้ของคงของหายจนมาลิมาขอนะเหตุการณ์นั้นคือมาลิมาขอว่าเอ้ยปล่อยได้ไหมปล่อยอาตู้ปล่อยอะไรแต่ด้วยความที่ว่าอาเฉินเนี่ยก็เลยยังไม่เข้าใจนะครับก็เลยคุยว่าเฮ้ยถ้าเกิดจะช่วยอาตู้กลับไป มาลิกับอาเฉินจะเลิกกันทันที ไปแล้ว
หมอฉีดยาให้หน่อยครับ
ตัวเอง
ใครฉีดครับ
ว่าไง
มาตรงนี้มา
สรุปเรื่องได้ใช่ไหม
ไม่ใช่คือ เขาคือน้องเขามันไม่ได้ไปปล้นคือเขาไม่รู้มันทำอะไรบ้างอ่ะ แต่คือเขาไม่อยากให้ตัวเองทำอะไรน้องเขาเฉยๆอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมต้องเข้าข้างแบบไม่มีเหตุผลวะไม่เข้าใจเลย
เขาไม่ได้เข้าข้างเขาก็ด่ามันอยู่ตัวเองคือมัน
ถ้ามันจะคุยก็ให้มันโผล่มาคุยไม่ใช่หนี
เขาบอกมาแล้ว
แต่ตอนนี้ไม่อยากคุยแล้ว
ตัวเองจะให้มันทำอะไรอ่ะ
มันต้องเข้าตู้ทำแกง สวัสดีครับ
นะครับ
ต้องฉีดครับหมอ
และถ้าอยากจะช่วย ก็เชิญ แล้วก็เลิกไปเลย
เลิกอะไร
พูดไปแล้วไม่พูดซ้ำไปปะ
ตัวเองเอาเรื่องนี้มาบอกเลิกเขาเนี่ยนะ
นะครับอันนั้นก็เป็น story ที่แบบว่าใหญ่เลยนะครับผมจน ปัจจุบันมาอัปเดตถึงล่าสุดคือเมื่ออาหลงเนี่ย บอกความจริง กับเฉินนะครับว่า หลงเนี่ยแหละ เป็นคนปล้นเอง ไอ้หลงมึงควรพูดเว้ยไอ้เฮียมึงไม่ใช่ทำแบบนี้เว้ย ไอ้เฮียอาวุธแกงเขาหายกูเลิกกับมะลิ
ก็มาบอกมึงแล้วไง
มึงก็บอกเฮียตอนนี้วะ ไอ้เฮียเหมือนมึงแค่จะเอามันให้ไอ้เฮียเกียร์มันสนุกอะไอ้สัตว์แล้วมึงก็เลยหลอกกูปล่อยให้กู เป็นควายแล้วมึงก็อย่างเงี้ยนะ ไอ้เฮียกูแบบนี้ไม่ใช่ว่ะเพื่อน ไอ้เฮียเพื่อนกันทำกูแบบนี้เหรอวะ
เย็นเพื่อน
สถานการณ์พาไปเพื่อน
กูมึงมีอะไรแทนที่มึงจะพูดกับกูตรงๆป่าวะไอ้เฮียไม่ใช่แบบนี้ดิ
ตรงๆเหรอเนี่ยตรง
ที่หลงอย่าเพิ่งเล่น
ได้มึงเอาสนุกมึงใช่ปะล่ะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเอาสนุกกูบ้างไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
เฉิน
แล้วเดี๋ยวไม่จบแค่มึงด้วยกูบอกให้ไอ้สัตว์ ผมบอกเลยว่าเนี่ยมันเป็นจุดประกายที่ทำให้รู้สึกว่าผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ เอากลับมาเล่นได้อีกรอบผมคิดว่ามันซึ่งมันเจ๋งมากมันเจ๋งมากตรงที่ว่าคนดูจะได้เห็นภาพบรรยากาศของดูไว้ที่ปกติเราจะเล่นกันในงานหลายๆคนจะชอบบรรยากาศของดูไว้ที่เอ้ยเชี่ยมันมีทุกคนมันมีหลากสไตล์เล่นกันแซวกันนู่นนี่นั่นแต่คนดูไม่เคยเห็นดูไว้ทะเลาะกันและผมบอกเลยว่าครั้งนี้เป็นการทะเลาะกันที่ใหญ่มากๆนะครับใครอยากตามดูเดี๋ยวมีคลิปขึ้นให้ดูแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวไปตามดูกันว่าแล้วสุดท้ายทะเลาะกันแล้วเป็นยังไง
ก็เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นอ่ะ คือกูรู้ว่ากูผิด คือกูจะขอโทษมึงตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่วันแรกคือมึงอ่ะไม่ฟัง แต่กูเข้าใจที่มึงไม่ฟังอ่ะ
เออ
เพราะมึงเสียลูกเสียครอบครัวมึงไป มึงเข้าใจว่ากูใช้มึงเป็นเครื่องมือ แต่จริงๆไม่ใช่ คือกูจะด่านิสัยมึงไอ้เรื่องเงินเยอะอะ ถ้าวันแรกอ่ะไอ้ดอมกับไอ้ตู้อ่ะมัน ไม่กวนส้นตีนอ่ะ มันก็คงจบแค่วันนั้นแหละ ถ้ามันมา กูคงบอกว่ากูเป็นคนปล้นมึงเอง เรื่องมันก็เลยยาว กูเหรอขอโทษนะเพื่อนรัก
แล้วสุดท้าย มะลิกับอาเฉิน จะกลับมา ได้หรือเปล่าหลังจากที่พอรู้ความจริงจากอาหลงแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องไปติดตามชมกันนะครับผมนะฮะหลังจากนั้นเนี่ย พอมาเป็น What City อันนี้ผมข้ามส่วนนั้นไปเลยนะ อันนั้นให้ที่เหลือให้ไปตามดูกันเองนะครับว่าเป็นยังไง และเดี๋ยวมาคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างว่าชอบหรือไม่ชอบ หรืออยากเห็นแบบไหนดีกว่านะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยผมเป็นคนคิด story คนเดียว ผมคิดมาเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะดี 100%นะครับ แต่ผมชอบคิดอะไรว่าเฮ้ยผมอยากจะนำเสนออะไร ผมพยายามจะเอาอันนั้นใส่ลงไปใน story ที่ผมเล่นนะครับ หรือว่าตัวละครที่ผมดำเนินอยู่ หรือว่าแก๊งผมที่มี หรือว่าคนรอบตัว ผมจะพยายามเอานั้นใส่ลงไป เพราะผมคิดว่าบางทีเนี่ยคนอ่ะมักจะไม่ค่อยชอบดูอะไรแบบเรียกว่าไงนะ คนมักจะไม่ค่อยชอบอ่านอะไรที่มันเป็นแง่คิดหมายถึงอันนี้ผมหมายถึงว่าผมเอาจากตัวเองเป็นบรรทัดฐานนะซึ่งบางคนอาจจะชอบอ่านก็ดีอยู่แล้วนะครับการอ่านหนังสือมันดีอยู่แล้วแต่ว่าอย่างผมเนี่ยเป็นคนไม่ชอบอ่าน ผมชอบดูผ่านอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีเราดูผ่านหนังเราได้แง่คิดหรืออะไรอย่างเงี้ยผมเลยคิดว่าถ้าคนดู stream ผมเนี่ยผมอยากจะให้คนดูได้แง่คิดอะไรกับ story ที่ผมทำอะไรเงี้ยเพื่อบางคนได้เห็นว่าเฮ้ยอ๋อ บางอย่างมันมีแง่คิดของมันนะเพราะเวลาทุกครั้งที่เวลาผมทำ story ผมก็จะคอยบอกว่าอ๋อในแง่คิดของมันเป็นแบบนี้นะผมอยากจะนำเสนออะไรผมอยากจะ present อะไรนะครับแต่บางคนก็ได้แง่คิดจากการดูแล้วก็คิดไปต่อได้อีกว่าเอ้ยอ๋อจริงๆมันเขาต้องการจะสื่อแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง นะครับผมเลยบอกว่าบางที story ที่ผมคิดหรือผม present ไปมันอาจจะไม่ถูกใจร้อยทั้งร้อยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าอยากจะเห็นอะไรบางทีก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่าบางทีอ่ะผมคิดมันอาจจะไม่กว้างพอนะครับผมแค่คิดว่าอะไรที่ ผมคิดว่ามันน่านำเสนอในมุมของผมนะครับฉะนั้นในมุมของคนดูเนี่ยก็บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมอาเฉินจะจัดให้นะฮะเป็นไงแล้วก็นะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลังจากพอมาเป็น What City แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นความตื่นเต้นท้าทายครั้งใหม่นะครับหรือว่าเรียกได้ว่าย้อน feel กลับไป ย้อน feel กลับไปตอนที่สมัยเราเจอกับแก๊งที่ไม่มี กำหนดคนนะครับ ตอนนี้เราย้อนกลับไปอยู่ในช่วงที่ แก๊งหนึ่งเนี่ยสามารถมีได้กี่คนก็ได้ และตอนนี้แก๊งใหญ่ๆจากหลายๆประเทศเข้ามารวมกันที่ What City นะครับ อันนี้ต้องบอกเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งคือมันเป็นการฟาร์มพร้อมกันใหม่หมด ทุกอย่าง reset zero นะครับ เพราะว่าพอเราเป็น What City แล้วเนี่ยมันไม่ได้เราไม่ได้อยู่ Kingdom แล้วเราไม่ได้เอาสคริปต์จากที่นั่นมา เพราะว่า Kingdom ก็ยังเป็น Kingdom ต่อไป เราก็ให้คนที่เขาเป็นคนทำหลังบ้านไปจัดการ เพราะว่ามันเรามีปัญหาภายในกันนะครับ อันนี้ก็ไปตามดูกันเอาเองแล้วกันนะว่ามีปัญหาอะไรผมขอไม่พูดแล้วกันเนาะนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย What City เราเนี่ยเป็นการ reset zero ครับเราเริ่มใหม่ทั้งหมดนะครับทำให้มีแก๊งใหญ่ๆ หลายประเทศมากๆ ที่พอเราได้สอบปุ๊บเขาพูดเลยว่าเขาจะมาเป็นใหญ่ที่นี่ เขาอยากเจอดูไว้ เขาอยากมาล้มดูไว้อะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายหลายคนมากที่เขาแบบ อยากจะมาเจอ อยากจะมาสัมผัส อยากจะมาลองว่าเฮ้ย ที่ว่า Kingdom ตีกันจัดจะตีกันแบบมีแบบพวกเจ๋งๆเยอะเนี่ย หลายๆ คนอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ทุกคนเลยมาสมัครที่ What City นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าผมได้เจอกับชื่อแก๊งหลาย ๆ แก๊งที่ผมไม่เคยเจอ และจำนวนคนที่แม่งเยอะแบบ เยอะมาก อย่างอันนี้ผมแอบ spoil ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อย่างเช่นมีพระประแดง ก็ 20 กว่าคนเกือบ 30 นะครับ มีแก๊งซาเวด ที่เป็นแบบว่าเป็นใส่เสื้อคอจีนสีดำ30 กว่าคนมั้งเขาบอกผมเอง 30 กว่าคน แล้วก็ยังมีแก๊งอีกหลายแก๊งมาก ๆ ที่มาแบบมาทีละ 20 คน มา 21 คนอะไรอย่างเงี้ย แล้วซึ่งเซิร์ฟเราตอนนี้คือเราเปิดเป็น 256 นะครับ เราเปิดเป็น 256 แต่ว่าตอนนี้คือเรา max cap อยู่ที่ 180 เพราะว่าเราคุยว่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆขยาย เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราเนี่ยกำลังจะเอา patch ใหม่ๆ ลงมาใส่ ซึ่งตอนนี้มันเป็นของพวกเราเองอย่างแท้จริงแล้ว พวกเราสามารถ create กันได้เต็มที่โดยที่ไม่ต้องมีคำพูดว่า เฮ้ยนี้ทำไม่ได้ เฮ้ยนี้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรา present ที่เราจะ present ได้ดีขึ้นกว่าเดิมอีก ฉะนั้นผมก็อยากให้ติดตาม What City แล้วก็รอดูว่า story หลังจากนี้ถ้าเราได้เจอกับ คู่ต่อสู้ที่เขามีฝีมือ ซึ่งอันนี้ผมแอบ spoil ก่อนว่าผมแอบมีได้ไปชกกับคนในพระประแดงมาบ้างนิดๆหน่อยๆ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่า รอบนี้ผมว่าเขาเป็น ครับเป็นและเก่งเก่งครับเก่งเก่งมาก ชกกันเรียกได้ว่าถ้าใครพลาดหลุดมา2หมัดคือคนนั้นพลิกแพ้เลยครับ เพราะมันสูสีกันจะชกเก่งมาก เพราะว่าทุกคนอ่ะเขาเป็นเหมือนกับว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งจากเซิร์ฟนี้เป็นเบอร์หนึ่งจากเซิร์ฟนี้เป็นเบอร์หนึ่งจากเซิร์ฟนี้ แล้วมารวมกันที่ What City ซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าเออแม่งปลุกไฟแบบว่าความแบบว่ากระตุ้นแหละแม่งกระตุ้น feel แบบว่าตอนไหนเราตีกันแรกๆที่แบบอาเฉินเดือแก๊งดูไว้ตีกันแรกๆที่ผมว่ามันน่าจะต้องสนุกครับ ผมคิดว่าแล้วผมก็เลยอยากให้ติดตามว่าหลังจากนี้ จะเป็นยังไงใน What City และเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ให้ฟังเรื่อยๆ ใน Chen News แล้วเจอกัน EP หน้าครับผม เดี๋ยวรอดูว่าหลังจากเราได้ปะทะกับแก๊งใหญ่ๆ ที่มาจากหลาย ๆ ประเทศที่มารวมกันตรงนี้ มันจะเป็นยังไง และใครที่อยากจะมาเล่นที่ What City นะครับ เราก็ยังเปิดรับสมัครเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาเล่นนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใน What City ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย เจอกันครับ